นี่ค่ะเพื่อนๆ วันนี้มากินต่ออีกรอบค่ะ ซดน้ำอุ่นๆร้อนๆค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Pick Happy Time แม่บ้านประยุกต์นะคะ วันนี้เอาอาหารมาให้ชมค่ะ ต้มขาหมูเบลเยียมหรือว่า choucroute นะคะ เป็นอาหารที่นิยมกินทำกินกันในช่วงวันปีใหม่ค่ะ นอกจากนี้เราก็จะใส่ไส้กรอกลงไปด้วยค่ะ เด็กๆที่เขาไม่กินขาหมูเขาก็จะกินไส้กรอกใส่กับแซนด์วิชนะคะ ผู้ใหญ่ที่ชอบกินขาหมูกินหมูอบก็กินขาหมูอบไปค่ะ กินกันหลายๆคนก็อร่อยดีนะคะ ทำไปเยอะมากค่ะ ปิ๊กทำมาจากบ้านแล้วก็เอาไปกินที่บ้านของเด็กๆนะคะ ที่เหลือก็แบ่งให้เด็กๆเก็บไว้กินได้อีก1วันแล้วก็เหลือกลับมากินที่บ้านอีกค่ะ เพราะว่าทำเยอะมากค่ะ ตอนต้มแล้วขาหมูแล้วก็ทำเนื้ออบไม่ได้ทำวิธีทำให้ดูค่ะ เพราะว่า มัน ยุ่งยากเนาะ <laughs> ก็เลยไม่ได้ทำค่ะ นี่ค่ะ นี่คือหมูอบที่ปิ๊กทำมาจากบ้านนะคะ ปิ๊กได้ทำมาจากบ้านนะคะ ทำมาจากบ้านแล้วก็ไปกินกันที่บ้านของลูกสาวค่ะ ลูกสะใภ้นะคะ ทำอาหารไปกินกันที่นั่นค่ะ เพราะว่าลูกสะใภ้เขาทำ ไม่ค่อยเป็นเนาะ มันทำค่อนข้างยุ่งยากลำบาก เราก็เลยทำทุกปีแล้วก็ยกไปกินที่บ้านของเด็กๆค่ะ ส่วนในหม้อก็คือมันฝรั่งบดค่ะ เอามากินกับขาหมูนะคะ ในส่วนตัวนะคะ ปิ๊กก็ชอบเหมือนกันนะคะ ต้มขาหมูแบบสูตรของเบลเยียม เขาจะมีใส่เครื่องเทศ ใส่ไวน์ ใส่อะไรด้วย แล้วก็ใส่กะหล่ำปลีดองด้วยค่ะ ตอนมาอยู่ใหม่ๆไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่พอนานๆเข้าก็รู้สึกว่ามันอร่อยดีไปอีกแบบ เพราะว่ามันจะมีกะหล่ำปลีดองเปรี้ยวๆเนาะ ตัดกันต้มตุ๋นเข้ากันกับขาหมูมากๆเลยค่ะ ขาหมู choucroute ที่เบลเยียมนะคะ เวลาทานในวันปีใหม่ เขาจะนำเหรียญเงินไว้ใต้จานของคนที่ทานด้วยนะคะ ทุกๆคนค่ะ เงินเหรียญอะไรก็ได้เป็นเงินนะคะ จะเหรียญ1ยูโร 2ยูโร หรือว่าเหรียญ5ยูโรก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นเงินแบงก์ก็ได้ค่ะ แต่นิยมก็คือจะเป็นเงินเหรียญค่ะ หลังจากที่กินแล้ว คนที่กินก็จะเอาเงินที่อยู่ใต้จานนั้นไปด้วยนะคะ เหมือนกับว่าเป็นให้โชคนะคะ ให้โชคให้ลาภแบบนี้ค่ะ และอีกเหตุผลที่ทำขาหมู choucroute กินในวันปีใหม่ก็คือกะหล่ำปลีดองนะคะ จะเป็น เวลาเรากินเข้าไปจะเป็นการล้างลำไส้ล้างกระเพาะล้างอะไรของเรา เพราะว่าตลอดปีเรากินอะไรมาเยอะแยะมากมายนะคะ ฝรั่งเขาไม่ค่อยมีนิยมกินอะไรล้างสารพิษแบบคนไทยเนาะ ไม่นิยมกินสมุนไพรล้างอะไรแบบคนไทย เขาก็จะกิน choucroute นี่แหละค่ะ choucroute นี่ก็จะไปช่วยระบายท้องนะคะ ทำความสะอาดล้างท้องล้างลำไส้ ของเราค่ะ อันนี้พ่อบ้านเขาบอกมานะคะ ก็มีความรู้สึกอย่างนั้นค่ะ ทานแล้ว รู้สึกแบบนั้นค่ะ ที่ทำมาวันนี้ก็จะมีขาหมูใหญ่2ขา แล้วก็มีไส้กรอกค่ะ ไส้กรอกแบบเล็กแล้วก็แบบใหญ่นะคะ เบคอน1กิโลค่ะ เบคอนรมควัน1กิโล ก็ ตุ๋นแบบว่าใจเย็นมากๆค่ะ ตุ๋นมาจากบ้านเลยค่ะ แต่ว่าปิ๊กก็ใช้วิธีลัดนะคะ ปิ๊กก็ต้มตุ๋นขาหมูไว้ก่อนเลยค่ะ ตุ๋นไว้ขาหมูไว้เยอะๆเลย แล้วก็เอาแยกแช่ช่องฟรีซไว้ค่ะ แล้วก็เอาน้ำต้มขาหมูเก็บไว้ด้วย พอถึงวันใกล้ที่เราจะมาทำกิน แล้วก็เอาขาหมูออกมาละลายน้ำแข็ง แล้วก็เอามาตุ๋นกับ choucroute เลยค่ะ น้ำที่เราเก็บในตู้แช่เราก็เอามาใส่ด้วยนะคะ เรากัด จะไม่ขาด ความหวานน้ำซุปของต้มกระดูกเลยค่ะ เพราะว่าปิ๊กเก็บไว้หมดเนาะ แล้วก็เอามาใส่ในนี้ค่ะ เราก็ประหยัดเวลาตุ๋นไปอีกค่ะ ตุ๋นนานมากเลยค่ะ ตุ๋นค่อยๆตุ๋นไปไม่ใส่น้ำเยอะนะคะ ตุ๋นนานจนรู้สึกว่าเวลาเราเอาทัพพีสับลงไปเขาหลุดออกมาจากกระดูกเลยค่ะ ไม่ต้องได้มาหั่นมาแทะอะไรสักอย่างเลยค่ะ สำหรับปิ๊กปิ๊กก็ทำน้ำจิ้มพริกเผ็ดมาจิ้มกินด้วยค่ะ แล้วก็ต้มหัวอาร์ติโชกมากินด้วย มันจะ ให้ตัดกันนะคะ ก็อร่อยไปอีกแบบหนึ่งค่ะ เราทำแบบเราอยากกินพริกเผ็ด แล้วก็ทำน้ำจิ้มพริกของเรามาด้วยค่ะ ทำมาหม้อใหญ่ๆก็หมดไปครึ่งหม้อค่ะ ไม่หมดทั้งหมด เพราะว่าทำมาเยอะมากเนาะ พอเรารวมกับไส้กรอก รวมกับเบคอนกับอะไรหลายๆอย่างมันก็เต็มหม้อเลยค่ะ ส่วนมากบางครอบครัวเขาก็ไม่ทำนะคะ เขาจะไปนั่งกินในรีสอร์ทค่ะ แต่ว่าตั้งแต่มาอยู่ที่นี่ปิ๊กก็ไม่เคยไปนั่งกินเลยนะคะ ทำกินเองที่บ้านเลยค่ะ กินกับครอบครัวนะคะ บางครอบครัวเขาก็ไปกินในรีสอร์ทค่ะ เพราะว่ามันยุ่งยากเนาะ ไม่ต้องทำ นี่ค่ะ ในจานนี้ก็จะมีกะหล่ำปลีดองที่เป็นเส้นๆนั้นคือ choucroute หรือว่ากะหล่ำปลีดองนะคะ แล้วก็มีเบคอน มีขาหมู มีมันฝรั่งบด แล้วก็มีไส้กรอกค่ะ สำหรับหมูย่างซอสมัสตาร์ดหรือว่าหมูอบนะคะ เราก็จะเอาหมูมา นาบกับกระทะก่อนค่ะ เราจะเอามา ผัดกับเนยนะคะ ย่างรวนกับกระทะใช้เนยค่ะ ให้หมูมันมีเกรียมข้างนอกรอบๆก่อนค่ะ ให้สุกประมาณแค่นิดเดียวนะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปย่างต่อในเตาอบนะคะ ให้เกรียมพอประมาณ ตามที่เราชอบค่ะ จะเกรียมมากหรือว่าจะแห้งๆหรือว่าแห้งนุ่มข้างใน ส่วนตัวชอบแห้งแล้วก็มีน้ำนุ่มข้างในด้วยค่ะ อร่อยดีค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆการรับชมทุกๆกำลังใจขอบคุณทุก การติดตามนะคะ ขอบคุณ 1,000 ซับที่เพื่อนๆให้กำลังใจมาด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากินต่อนะคะ อุ่นกินต่อค่ะ ที่เหลือมาจากเมื่อวานนะคะ นี่ปิ๊กดึงหนังลอกหนังเขาออกหมดเลยค่ะ <laughs> ให้เหลือแต่ไส้กรอกอย่างเดียว เดี๋ยวเรามากินกันนะคะ เพื่อนๆ นี่ค่ะ กะหล่ำปลีดองแบบนี้นะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ เขาจะเปรี้ยวกลมกล่อมดีค่ะ เป็นกะหล่ำปลีดองกะหล่ำปลีดองสูตรของฝรั่งนะคะ ปิ๊กก็ไม่รู้ว่าเขาดองยังไงเนาะ เดี๋ยวปิ๊กจะลองหัดทำดู เราเอาชิมดูมันจะมีเปรี้ยวๆนะคะ น่าจะใช้น้ำส้มสายชูดอง คิดว่า นี่ค่ะ คิดว่าอันนี้ปิ๊กก็จะใส่หัวหอมด้วยนะคะ หอมใหญ่ค่ะ ตอนที่เราตุ๋นนะคะ มันจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ อร่อยมากๆค่ะเพื่อนๆ ปิ๊กก็จะใส่คนอร์ลงไปก้อนหนึ่งนะคะในนี้ ก็จะมีหัวหอม มีแครอท แล้วก็มีไวน์ด้วยค่ะ หอมหอมกลิ่นไวน์ที่มาตุ๋นกับหมูเสร็จแล้ว หอมมากเลยค่ะ นี่ค่ะ เหลือขาหมูอีกหนึ่งขาค่ะ เมื่อวานกินหมดไปขาเดียว วันนี้เหลืออีกหนึ่งขาค่ะ นี่ ปิ๊กจะชอบกินหนังนะคะ เพราะบ้านเขาไม่ชอบ <laughs> นี่ค่ะ หลุดออกมาเลย เดี๋ยวเรามากินกันนะคะ นี่ค่ะ โอ๊ย ขาหมู ขาหมูหลุดออกมาแล้วค่ะ นี่ ลดไฟลงก่อนมันร้อนแล้วเนาะ อย่ากังวลนะคะ ขาหมูที่นี่ถูกค่ะ ปิ๊กซื้อตอนที่เราไปตลาดบ่อยนะ เราเห็นขาหมูใหญ่ๆงามๆ แล้วเขาเป็นโปรโมชั่น ปิ๊กก็ซื้อมาแช่แข็งไว้ตลอดเลยค่ะ ต้มแล้วก็แช่แข็งไว้ค่ะ พอเราจะกินแล้วก็เอามาทำซ้ำแป๊บเดียวค่ะ ไม่แพงนะคะ ไม่แพงนะคะ หมูที่นี่ แล้วก็ไส้กรอกค่ะ โอ้ ต้มนานจนแตกเลยค่ะ <laughs> พ่อบ้านเขาให้แตกแบบนี้ค่ะ หนังมันหลุดออกมา หนังเราก็ดึงหนังออก นี่ค่ะ แครอท น้ำก็จะเป็นแบบนี้ ปิ๊กเอาซอสเหยาะนิดหนึ่งประมาณ1ช้อนค่ะ ให้มันมีสี ให้มันมีรสชาติความอร่อย เราก็ประยุกต์เอาเนาะ อันไหนที่มันจะอร่อยถูกปากเรา เราทำไปก็ปรากฏว่าถูกปากเด็กๆเหมือนกันค่ะ ตักออกมาชิมก่อน นี่ค่ะ น้ำ ซดน้ำอร่อยมากเลยค่ะ ปิ๊กชอบซดน้ำ แต่ฝรั่งเขาไม่ซดนะคะ ปิ๊กจะซดน้ำมันจะเปรี้ยวๆกลมกล่อมดี ตอนที่ต้มขาหมูเราจะเอาอันนี้ใส่ปักลงไปที่ขาหมูนะคะ เขาเรียกอะไร ชื่อของเขานี่คือเป็นชื่อภาษาฝรั่งเนาะ คนไทยเขาเรียกอะไรคะที่เป็นแบบนี้ ตัวนี้ค่ะ คนไทยเขาเรียกว่าอะไรเอ่ย เนี่ย อันนี้แหละค่ะ ใส่ตัวนี้ลงไปด้วย ปักลงไปที่ขาหมูนะคะ ขาหมูจะมีกลิ่นหอมมากเลยค่ะ นอกนั้นไม่ใส่อย่างอื่น ใส่แต่พริกไทยเกลือ แล้วก็ไวน์ค่ะ เกลือนิดหน่อย แล้วก็คนอร์หนึ่งก้อนค่ะ ผงพะโล้พะโล้อะไรไม่ใส่สักอย่างนะคะ เพราะว่าเราจะใส่ตอนที่เราตุ๋นขาหมูครั้งแรกแล้วเนาะ ตรงนี้เราจะไม่ใส่ค่ะ เราจะมีแต่กลิ่นตัวนี้อย่างเดียวนะคะ ตรงนี้เราก็จะมีแต่กลิ่นอันนี้ค่ะ หอมมากเลยค่ะ มันอุ่นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราตักกินกันค่ะ กินต่อ <laughs> กินต่อ กินซ้ำไป2 วัน 3 วันนั่นแหละค่ะ ล้างท้อง อร่อยมากเลย นะคะ ปิ๊กจะชอบกินกะหล่ำปลี กะหล่ำปลีดอง แล้วก็เอาขาหมูนิดนึง เอาหนังมัน <laughs> เอาหนังหมู ชอบกินหนังหมู พ่อบ้านเขาไม่กินค่ะ ปิ๊กจะเอาหนังหมูหมดเลย นี่ แล้วก็เอาแครอท นี่ก็คือหัวหอมนะคะ แครอทกับหัวหอม แค่นี้กับปิ๊กจะกินแค่นี้ นี่ค่ะ แล้วก็เอาเบคอนอันหนึ่ง นี่ค่ะ เบคอน เดี๋ยวจะเอาไส้กรอกใหญ่ ไส้กรอกใหญ่ เอามีดมาตัด เอามีดมาตัด ตัดตรงนี้แหละ <laughs> ขี้เกียจเอาออกไป นี่ค่ะ ไส้กรอก ไส้กรอก หนึ่งอัน แบบนี้ค่ะ เบคอน เบคอนเอาแค่นี้พอ นี่ค่ะ หนังหมู หนังหมูนี่จะเสร็จเราหมดเลย เพราะว่าเราชอบกินหนังหมู <laughs> เอาไว้ก่อน นี่ค่ะ จะอร่อยมากเลยกะหล่ำปีนี่อร่อยสุดยอดเลยค่ะ ดูมันจะ เพราะว่าเราไม่ได้ทำขายเนาะถ้าเขาทำขายเขาจะทำไม่ค่อยเละนะคะ เขาจะไม่ทำเขาจะให้มันแข็งๆเพราะว่ามันจะสวยดีเนาะแต่เราทำกินเราจะเอาแบบนุ่มๆแบบนี้เลยค่ะ ผสมปนเปกันไปหมดทำขายเขาจะให้หน้าตามันสวยงามด้วยเนาะนี่ค่ะ แค่นี้ค่ะ ก็จะมีขาหมู มีเบคอน มีไส้อั่ว ไม่ใช่ไส้อั่ว ไส้กรอก แล้วก็กะหล่ำปี แล้วปิ๊กก็จะตักน้ำไปซดด้วยนะคะ เพราะว่าปิ๊กชอบซดน้ำเขาเปรี้ยวๆ อร่อยดีค่ะ นี่ค่ะ ปิ๊กจะตักน้ำไปซดด้วยนะคะ ซดแบบนี้เลย แบบว่า เอาหนังหมูใส่ไปด้วยในนี้เลยค่ะ ตักซด อร่อย อร่อย ถ้าเอาคิดว่าถ้าเอาพริกปรุงมันก็คงจะเป็นคล้ายๆแกงส้มเนาะ อร่อยดีไปอีกแบบหนึ่งเนาะอย่าว่าจะเอามาใส่ในอะไรนะ แกงโฮะถ้าจะอร่อย นี่จ้าไหนไปกินค่ะ กินง่ายๆ นี่ค่ะ อันนี้ก็อุ่นไว้ค่ะ เดี๋ยวพ่อบ้านมา พ่อบ้านมา วันนี้พ่อบ้านไปทำงานพิเศษค่ะ วันอาทิตย์ เดี๋ยวพ่อบ้านกลับมาก็จะกินอันนี้ละค่ะกับแซนด์วิช นี่ค่ะเพื่อนๆวันนี้มากินต่ออีกรอบค่ะ ซดน้ำอุ่นๆร้อนๆค่ะนี่คือน้ำค่ะ พี่ก็จะชอบซดน้ำด้วยนะคะ ซดน้ำมันก็จะเปรี้ยวๆกลมกล่อมดีค่ะ อร่อยมากเลย นี่ค่ะมากินข้าวด้วยกันอีกรอบนะคะอันนี้กินกับขนมปังค่ะไม่ได้นึ่งข้าว ไม่สบายก็จะกินแบบนี้ก็คล่องคอไปอีกแบบค่ะ มาค่ะมากินกันต่อนะคะ ปกติก็ไม่ค่อยชอบซื้อมากินหรอกค่ะไส้กรอกนะคะแต่ว่าเวลากินขาหมูนี่ มีไส้กรอกด้วยมันจะอร่อยค่ะ นี่ค่ะ เราไม่ทอดไม่อะไรเราตุ๋นแบบนี้ดีนะคะไม่ต้องได้ใช้น้ำมันอะไรสักอย่างค่ะ มันมาเข้ากับ รสชาติของกะหล่ำปีดองมากๆเลยค่ะเพื่อนๆฝรั่งเขาจะกินแบบว่าใส่ในแซนด์วิชนะคะหรือว่ากินกับมันฝรั่งบด กินด้วยกันแบบนี้ก็อร่อยค่ะ อันนี้ก็คือหัวหอมค่ะ ที่จะชอบซดน้ำไปด้วย <laughs> ฝรั่งเขาไม่กินน้ำนะคะ กินแต่ขาหมูกับนี่ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นขาหมู แต่ว่าเปื่อยมากเลยค่ะ เปื่อยนุ่มมากเลย ก็จะชอบกินหนังค่ะ เนื้อไม่ค่อยเท่าไหร่ชอบกินเนื้อที่มันติดส่วนหนัง อร่อยกลมกล่อมเปรี้ยวนิดๆไม่เลี่ยนค่ะ อร่อยมากเลยต้มสูตรนี้ ไวน์มันจะทำให้ รสชาติหอมกลมกล่อมหอม ออกเปรี้ยวนิดๆค่ะ เวลาตุ๋นแล้วมันจะออกเปรี้ยวนะคะ ส่วนแครอทกับหัวหอมก็จะทำให้ มีรสชาติที่หวานนุ่มนวลขึ้น ซดน้ำ นะคะ นี่นะคะ น้ำซุป หนังหมูจะอยู่ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะตักหนังหมูกินนะคะ นุ่มมากเลย น้ำมันจะ กลมกล่อมเปรี้ยวพอดี เหมือนกับคล้ายๆต้มแซ่บค่ะ รสชาติของน้ำจะเปรี้ยวกลมกล่อมพอดีพอดีเหมือนกับว่าเราปรุงรสผงรสดีรสอะไรด้วยเนาะ แต่ว่ามันเป็นแบบว่าความหวานของหมูนะคะ น้ำซุปหมู อร่อยมากเลยค่ะ ถ้าใส่พริกลงไปก็จะเป็นต้มแซ่บเลยแหละนี่ <laughs> ถ้าเราทำกินเองแล้ว เราจะติดในรสชาติที่เราทำเองนะคะ ถ้าเราไปซื้อขาหมูที่เขาต้มเขาตุ๋นลนควันมาเรียบร้อยแล้ว เรามาทำ จะไม่อร่อยค่ะ มันจะจืดๆ เพราะว่าเราไม่มีน้ำเนาะ เคยซื้อขาหมูที่เขาทำต้มแล้วมา เขาลมควันแล้วเอามาทำนะคะ ไม่อร่อยค่ะ ไม่เหมือนเราทำเอง ครั้งเดียวแหละ ครั้งนั้น พ่อบ้านเขาซื้อมาเรามาทำเขาบอกว่าโอ๊ยไม่อร่อยไม่เหมือนเราทำเอง ตั้งแต่นั้นมาก็เลย ต้มเองตลอด เดี๋ยวขออนุญาตกินต่อก่อนนะคะ ขาหมูตุ๋นนุ่มๆ ขอขอบคุณทุกๆการรับชมทุกๆกำลังใจ ทุกๆการติดตามขอบคุณน้ำใจงามๆมิตรภาพดีๆที่ได้รับจากเพื่อนๆทุกคนพี่ๆทุกคนนะคะ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุกกำลังใจค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ